คุกกี้บราวนี่
ไหน คุกกี้บราวนี่เหรอ เฮ้ยโหย เนี่ย
อันนี้รูปอะไรเนี่ย
แต่
หัวใจ
ไหน
เอางี้ค่ะฉันช่วยจะตรวจสอบให้แต่คงจะต้องขอเวลาหน่อยนะคะ
อื้อหือ คุกกี้บราวนี่รสชาติอะไรนะเนี่ย
โกโก้ รสชาตินัว นัวนัว ใส่ถุงมือแล้วนะคะ ไม่ต้องเราต้องมีการเปื้อนมาใส่ด้วยนะเอ้ยถุงมืออบ ต้องใส่ถุงมืออบ
นี่พระ ให้สำหรับพ่อ
อ่ะเป็นรูปพระด้วยเหรอ พระอะไรพระสมเด็จเหรอ
ไหน
สมเด็จวัดระฆังเหรอ
นี่ เสร็จแล้ว
เอารูปเอารูปกล้วยให้ลุงหน่อยดิ แต่
อืม
กล้วยมีเขาอ่ะ
ฉลองอะไรเนี่ย ฮะฉลองตู้อบใหม่อ่ะ ไหนดูตู้อบหน่อยดิ เย้ เป็นไงฉลองตู้อบใหม่ ว้าว
จะเป็นคุกกี้หรือจะเป็นอะไรครับวันนี้
แม่เอาที่ใส่